ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Next Gear Review ช่องของคุณสำหรับอัปเดตล่าสุดรีวิวตรงไปตรงมาและเจาะลึกรถยนต์ที่คุณรักหรืออาจจะกำลังสนใจถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดของ Isuzu MU-X รุ่นปี 2026 ที่หลายคนกำลังรอคอยแม้ว่า Isuzu อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่เน้นความหรูหรา หรือเทคโนโลยีล้ำหน้าเหมือนบางค่าย แต่ถ้าพูดถึงความทนทานลุยได้จริงและใช้งานได้สารพัดประโยชน์ MU-X ก็ถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องนี้ และในปี 2026 Isuzu ก็ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เริ่มกันที่ภายนอกก่อน MU-X โฉมใหม่นี้ยังคงใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Isuzu D-Max เช่นเดิมแต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะดูเชยเพราะดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัย ดุดันและดูดีขึ้นมากกระจังหน้ามีลวดลายใหม่ใช้วัสดุโครเมียมหรือสีดำเงาขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวเฉียบดูทันสมัยพร้อมไฟ DRL ที่ใส่มาให้ทุกรุ่นแล้วในปีนี้ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เด่นชัดมากขึ้น ช่วยให้รถดูแข็งแรงและสปอร์ตส่วนด้านท้ายก็มีการออกแบบให้ดูเรียบหรูมากขึ้น ไฟท้าย LED ลายใหม่ประตูท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมสปอยเลอร์หลังเล็กๆที่ลงตัว แต่จุดที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคือภายในห้องโดยสาร เมื่อคุณก้าวเข้าไปใน MU-X ปี 2026 จะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วัสดุภายในเปลี่ยนไปใช้วัสดุนุ่มที่สัมผัสได้ทั้งคอนโซลหน้าและแผงประตู คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานสะดวกมากขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริง รุ่นสูงสุดจะได้เบาะหนังเย็บลายแบบหรู พร้อมไฟตกแต่งในห้องโดยสารและเบาะหน้าแบบระบายอากาศ ด้านเทคโนโลยีก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างมาก หน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ อีกทั้งยังมีพอร์ต USB-C และแท่นชาร์จไร้สายในรุ่นใหม่อีกด้วย ในส่วนของขุมพลังยังคงเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร 4 สูบเทอร์โบให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าสูงในกลุ่มเดียวกันจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นและตลาดแม้คู่แข่งบางรายจะหันไปใช้ระบบไฮบริดหรือเบนซินเทอร์โบเล็กลง แต่ Isuzu ยังยึดมั่นกับความทนและความแรงที่ลูกค้าต้องการ โดยเฉพาะคนที่ต้องการลากจูงหรือขับทางไกล ในด้านสมรรถนะ MU-X 2026 ยังคงมากับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมีโหมดขับเคลื่อน 4L สำหรับลุยทางยากพร้อมระบบควบคุมการลงเขาและระบบบล็อกเฟืองท้าย ground clearance อยู่ที่ประมาณ 235 มิลลิเมตร และองศาการไต่และลงทางชันก็ทำได้ดีเยี่ยม เหมาะกับการลุยทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทางโคลนหรือทะเลทราย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังอยู่ที่ประมาณ 8-9 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในกลุ่มนี้ที่มีทั้งน้ำหนักและแรงบิดสูง ด้านความปลอดภัย MU-X ปีนี้จัดเต็มกว่าที่เคยมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบคันรุ่นสูงสุดยังมีระบบตรวจจับคนขับ ระบบเบรกหลังอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังเวลาถอยจอด เรื่องราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการในทุกตลาด แต่คาดว่าจะขยับขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า อย่างไรก็ตาม MU-X ก็ยังคงเป็นหนึ่งใน SUV ที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่มเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ สรุปแล้ว MU-X ปี 2026 อาจไม่ได้มาพร้อมนวัตกรรมหวือหวา หรือแข่งกับรถหรูแต่รู้ชัดในจุดแข็งของตัวเองและทำออกมาได้ดีมาก มันคือรถอเนกประสงค์ที่พร้อมใช้งานจริง ทั้งลุยทั้งบรรทุกแอร์และก็ยังดูดีมากขึ้นในทุกมิติ ขอบคุณที่รับชมรีวิวของ Isuzu MU-X ปี 2026 กับเราในช่อง Next Gear Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ว่าคุณคิดอย่างไรกับ MU-X รุ่นใหม่และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆจากเราทุกสัปดาห์แล้วเจอกันในคลิปหน้า